ครับผมอุดมสอนลาบยโสซิ่งมือนี่ เฮ็ด ลาบ แซ่ขี้เพี้ยไปจัดเลยครับแต่เช้าเลยครับลูกค้าสั่ง นี่เนื้อสับนะครับ พวกดีตับใส่ทุกอย่างที่ขวางหนาครับแต่บ่บ่ใส่เลือดแล้วก็แซ่ขี้เพี้ยนะครับ เริ่มเลยนะครับ เครื่องในก็ บ่หนาปานใดแต่ว่าก็โอเคพอใช้ได้อยู่ครับผม บ่ลอก นี่ประมาณนี้ นี่ ซอยไปยิกๆๆไปเลย ตับกะ สดๆ โคโลเคลีไปเลยแซ่ขี้เพี้ยนะครับ ประมาณนี้ เพิ่นบอกว่าให้ ใส่เออข้าว จัก สีจักหน่อยหน่อยนึงก็ได้ นี่ เออข้าวน้ำ เออข้าวหรือเสือนี่แหละ ครับผมเนี่ย ซอยบ่ต้องต้นใหญ่ปานใด แขวจะบ่เหลือ เดี๋ยวเราก็เตรียม พวกดีไปพร้อมนะครับ นี่ ไว้โรยหน้า หวานเจี๊ยบ โอ้ฮ้อน ได้ครับ นี่ประมาณนี้ ตอนเช้าๆก็อยากกินหยังมีของครบหมดนะครับผม ครบทุกอย่างอยากกินหยังได้หมดยามมื้อเช้า นี่ประมาณนี้ ไป ไป ประมาณนี้ ซ้อนหนึ่งข้าวคั่วสองซ้อนไปเลย พริกสองไปเลยครับผม น้ำปลาจองเครื่อง ดีเขาอย่ามาเอาตัวนี้ดีกว่า นี่แซ่ขี้เพี้ยให้พร้อมเลย ดีก็ต้มมันฮ้อนใส่เจ้ามันจอกจองนิดๆแต่ก็แซ่ขี้เพี้ยไปเลยนะครับ โอ้ยก็ประมาณนี้แหละฮ้อนๆแซ่บคือกันสูตรนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ นี่หน้าตาครับประมาณนี้ ไปใบมะกรูดโรยหน้าครับผมวับ หอมแขกใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้มัก หอมรวมครับผม แหน่ครับ นี่ประมาณนี้ มันบ่แฉะปานใดมันบ่แฉะปานใดเอาขี้เพี้ยลงไปอีกครับผม ไป สูตรนี้ก็ เบิดเท่านั้นนะ นี่ไปลงจานครับผมบ่ต้อง ซิมอย่างมากมายรู้เรื่องนะครับ นี่รสชาติ นี่ก็หน้าตาครับประมาณนี้ ขี้เพี้ยเยิ้มๆแฉะๆหน่อยนึง ว้าว มันก็เห็นมาเท่านั้นตัวเนี่ย บ่ใส่เลือด เบิดเท่านั้นอย่าเพิ่งโรยหน้าต่อ มา เปิด ว้าวเบิดเท่านั้น เปิด เดี๋ยวไป เสร็จเรียบร้อยครับผมลาบสับแซ่เพี้ย นี่แหละ เบิดเท่านั้นตัวเนี่ย เดี๋ยวสูตรนี้สุดยอด ไปครับ